แม่นอยู่บ่ล่ะนี่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานทุกผู้ทุกคน มื้อนี้คุณแม่พรแสวงก็บ่ได้เข้าสวนอยู่บ้านค่ะ ในบ้านคุณแม่ ที่นี่อันที่บ่ได้เข้าสวนก็จะไปฝากของให้คุณยายอยู่บ้าน คุณยายแม่ แม่ของคุณแม่นี่ล่ะ อันฝากยาซื้อยาให้เพิ่น เพิ่นอยู่พุ้นมันบ่มีร้านขายยาที่อันหาซื้อยากว่าซั่นซะ ยาจั่งซี้ เพิ่นเลยว่ายานี่เพิ่นใช้ดี เพิ่นอยากใช้ ก็เลยไปซื้อร้าน ไปซื้อคลินิก เพิ่นได้มาหลอดละ 100 พี่น้อง ฝากไปสองหลอด ที่นี่ยาแก้คัน คุณแม่บ่ได้เข้าสวนอีก ฝนมันตกอีกสัก 2-3 มื้อจะใส่ปุ๋ย สิจ้างเขามาใส่ปุ๋ยพวกไม้หลายๆ อย่าง ไม้แดง ไม้มะค่า ไม้อันพะยอม อันผลหมากรากไม้ แล้วก็รวมไม้ยางนำ อันถ้าเขาอยู่ เพราะว่าคนงานเขามาจากทางพุ้นละ ทางประเทศลาวเฮาพุ้น อันบริษัทเพิ่นน่ะ ถ้าคนงานบ่ทันได้พร้อม ตอนนี้คุณแม่กำลังสิออกไปเอายาไปฝาก แล้วก็จะไปธนาคาร ไปทำธุระอยู่ธนาคาร อันแต่ละมื้อเข้าใจอยู่ว่าบ่ได้เข้าสวน แต่ก็บ่ได้ว่าง เพราะว่าเวลาเฮาบ่ได้เข้าสวน เฮาต้องคิดว่าในเฮือนเฮา ในบ้านเฮา เวลานี้เฮาเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮาต้องเรียงระดับให้ถูก เพราะถ้าหากเฮาบ่ได้เรียงลำดับให้ถูก ชีวิตเฮานี่ เฮาบ่ฮู้ว่าสิเดินไปทางใด พอเฮาเดินไปปุ๊บ เฮาก็จะลืม ลืมหน้าลืมหลังนะพี่น้อง ขนาดคุณแม่กำกับเรื่องเวลาจั่งซี้ก็ยังลืมอยู่เด้พี่น้อง เอาจะไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จะไปธนาคาร ไปฝากยา แล้วก็จะเข้าตลาด เดี๋ยวไปเบิ่งว่าคุณแม่สิไปไสแหน่ เพราะว่าคือเฮาไปบางครั้งเฮาออกไป เอ๊ะ เฮาเห็นนั่นนี่ เฮาก็อยากเบิ่งไปนำเนาะ เพราะว่าถือว่ามื้อนี้จะออกไป ตามไปนำกันพี่น้อง ตามไปเบิ่งว่าคุณแม่สิพาไปไส เบิ่งอีหยังแหน่มื้อนี้ เพราะว่าจะไปธนาคารเบิ่งว่ามีคนบ่ ช่วงนี้ตลาดบ้านเฮามันเงียบส่ำใด บ่ได้ออกตลาด 2-3 มื้อเลยนะพี่น้อง ไปตามไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะบ้าน มันห้องนี้มันเป็นห้องพักผ่อน ห้องนอนเล่นนะ ก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง เมื่อยๆ มาก็นอนหม่องนี้พี่น้อง หม่องนี้ ข้างหลังก็จะเป็นครัวค่ะพี่น้อง เป็นครัว ก็โล่งๆ บ่มีหยังหลาย อันหม่องนี้มันเป็นทะลุกัน มันเป็นบ้านสองห้องพี่น้อง ทะลุกัน รถเครื่องก็สิจอดอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเอารถเครื่องไป รถก็มีอยู่สองคัน รถเครื่อง อันนี้บ้านอยู่ประดังเลยพี่น้อง ห้องพระอยู่ทางเขา รถกระบะก็จะจอดอยู่ข้างนอกพี่น้อง บ้าน แดดนี่คุณแม่กำลังจะไป ไปนำกันพี่น้อง พี่น้องคุณแม่มาฮอดตลาดแล้ว ก็เลยว่าจะพา ย่างไปเบิ่ง ตลาด เนี่ยตลาดก็เงียบช่วงนี้เขาเลือกตั้งสทพี่น้อง เลือกตั้งสท ย่างจักสิซื้อหยังฝากให้คุณยายนึกบ่ออกเพราะว่าทางพุ่นก็ มันก็พอมีหั้นนะ สิย่างขึ้นไปตลาดอาจจะซื้อของแห้งล่ะมันสิมีหยังเป็นของแห้งลองเบิ่งก่อน กุ้งแห้งมีหยังแห้งนี่ล่ะ ช่วงโควิด ตลาดประดังช่วงโควิดพี่น้อง เห็นบ่ พามาเบิ่งตลาดประดังช่วงโควิด ตอนนี้เขาเลือกตั้งสท ว่าที่ผู้นำ ลำเจียกจ้ะ แม่ค้านี่ขายมา30 ปีแล้ว ตั้งแต่ลูกเล็กๆตอนนี้ลูกจบปริญญาหมดแล้วคุณแม่ยังไม่วางมือเลย คุณแม่คะ
เออ
ทำไมคุณแม่ยังขายดิบขายดีขายตลอดเลยมีเคล็ดลับยังไงอยู่กับเพื่อนตลอดนี่
<laughs>
คนอื่นเขาไปทำอย่างอื่นแล้วนะคุณแม่
ไม่ ไม่ได้ขายดิบขายดีเราไปไม่รอดขาไม่ไปแล้วมือไม่ไปแล้วไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> มันต้องตายดังนี้แล้วอ่ะ
นี่หาลูกค้าให้นะเนี่ยร้านนี้ขายมานมนานนี่เชื่อใจได้ไหมคะที่นี่ เออ เดี๋ยวมองไปมองมา จะซื้ออะไรสักอย่างกับแม่ค้า
เป็นไหมเนี่ย
แม่ค้าคะ
จ๋า
ซื้อไอดิปีนี่
อันนี้ปีไหนคะ
<laughs> นี่ของเขาสดๆทั้งมันทั้งนั้นแหละ
<laughs>
รู้จักเขาตั้งแต่30 ปีได้แล้วเนาะ
เออ30 ปีได้แล้วเนาะ
30 ปีได้แล้วดูหน่อยนะแม่ค้าคนเก่าอ่ะดูมาหน่อยดิ
30 ปีเหลือแล้วตั้งแต่นี้
30 ปีเดือนแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
ตั้งแต่ตลาดเขาเพิ่งเริ่ม
นี่เดี๋ยวใจดีตัว เห็นบอลอะไรนี่ กี่ปีกับมาขายแต่ตรงทีเดียวเนี่ยเนาะลำเจียกจ้ะ
จ้ะ
นี่กำลังถ่ายสดหาลูกค้าให้เธอ
โอ้โอ้โอ้เออลูกค้าลูกค้าเอ้ยมาซื้อจ้ะ
ทีนี้อยากจะกินไอ้ที่อยากนู้นไปหยิบมาหน่อยนู้นไอ้แซ่บๆหวานๆหน่อย
พักช่องเหรอ จัก
กี่บาทเดี๋ยวไปหยิบเองก็ได้
ถุง10 บาท
อ่ะแล้วช่องอัน10 บาทไอ้ที่ไม่ช่องไอ้ตัวแดงๆทับทิมอ่ะ
จ้ะ นะแดงๆก็10 บาทข้างบนก็10 บาทหมดเลยโซนนั้น
เออ
10 บาท
เอา10 บาทเห็นบอกขายบ่แพง
10 บาทมาเลย
ขายบ่แพงพริกนี่ก็10 บาทเห็นบ่ละน้องเขาขายบ่แพงพี่น้องมาเด้อร้านนี้อุดหนุน
10 บาท9
เออ
บาทมาได้
เออ น้องไผ่ใช่ไหม ไอ้ที่ว่า
เออ
พี่ถามเด็กเดียวมัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่พี่ไผ่นะ
น้อง
น้องไผ่เขาคนเหนือคนจังหวัดใด สัมผัสอีก
เชียงไหมไหมซะวะ
เออคนเชียงใหม่ กันพี่น้องมาร้านนี้เป็นร้านหัวมุม ที่ขายกันเองดีที่สุดเลยกี่ปีแล้วนี่30 ปีว่าซาน
30 ปีไปบ่รอดแล้ว
ไปบ่รอดแล้ว <laughs> มันกำลังสิฮัดเว้าล่าวอยู่นี่แต่ผัวจีนนะจ๊ะผัวจีนเอ้ยน้องกุ้งน้องกั้งเป็นจังไดได้ลูกได้เต่าเติบโตใหญ่เติบเลยนะ
กั้งกันได้ลูกเติบแล้วกุ้งยังไม่แต่งงานที
โอ้โห นะ
เป็นโสดอยู่
คนจีนจะเป็นประมาณนั้นแหละอันนี้บ่น้องนี่บ่10 บาทเธอ
อันนั้นช่องสิงคโปร์นี่ช่องไทย
ตัวไหน10 บาท
10 บาทมาเลยสามตัวนั่นแหละ
นี่เหรอ
10 บาทมาเลย
ของปะไดนี่
ของมือนี่
<laughs> ของปะไดอ่ะ10 บาทอ่ะแม่ค้าเนี่ยนี่หลักฐานจับอยู่ <laughs> ของมือนี่เอามือนี่ก็เอา ได้กินยังดีกินเพิ่มน้ำตาลนี่แหละอันนี้
อร่อย เออ
ทับทิมคืออันนี้ใช่ไหมเรือนเดียวกันนี่
ใช่ ใช่ทับทิมเตือนเดียวกันแหละใช่ใช่อันเดียวกัน
นี่อันเดียวกันเหรอนี่ เออถือกระตาไล่ เออเอา10 บาทว่าซานพี่น้อง
10 บาท
แม่ค้าใจดีรวมแล้ว300
ทิมกรอบไม่เอา
ฮะ
ทิมกรอบ
ไหนติมกอมหนอ
โน้ทิมกรอบ9 บาทนะ นี่ตังนาน
พี่เปลี่ยนอันนั้นได้ไหมพี่จะกินอันนู้นแล้วพี่หาไม่ครบ
ได้ <laughs> ได้ได้
พี่หาไม่ครบ อยากกินอันนี้ไปคืออันนั้นพี่น้อง <laughs> เนี่ยเอา
อ้าว
นั่นจักร้อย
สีลอย
<laughs> 400เนี่ย 400ไปเบียร์สักบาท
เด้อเด้อเด้ออย่าลืมป้าเบี้ยจะกลับพี่น้อง
<laughs> มีแต่ใบหนี้อยู่นี่ไปจ่ายหนี้
อร่อย
เนี่ยแม่ค้าร้านนี้ขายดี
จ้ะ จ้ะ อร่อย
เดี๋ยวพี่ลบมาเอาพี่ไปแลกปลา
จ้ะจ้ะ จ้ะอย่าลืม
ไปรีวิวให้ลูกค้าดูก่อน
ไปยังไงอะฮะ
นั่นเห็นไหม
ที่เหลือ12
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าลูกร้านนี้เขาขายดี <laughs> แต่ผ้ายางตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ผ้ายางตลาด ยางตลาดนี่นะเขาขายผัก ผักกะเงียบยังว่าแม่ค้าเห็นบ่ แม่ค้าจะเงียบเงียบ ช่วงโควิด คนก็บ่ค่อยมา สถานที่ก็เงียบ นี่ตลาด เป็นตลาดอิสลาม ขายผักขายทั่วไปที่บ้านเฮาอะละวะ จะแต่งตัวประมาณนี้เด้ ศาสนาเขา นี่ขายเนื้อ ขายเนื้อ อิสลาม ตลาดนี่จะเป็นตลาดอิสลามเมื่อกี้ล่ะ ว่างโล่งโจ้งบ่มีคนพี่น้อง ตลาดเงียบได้พี่น้องปลากระพง หาคนบ่พอ ซื้อหยังเนาะซื้อไก่บ่น้อง อุ้ยปลาแงบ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 อยู่นั่นนะ อุ้ยสดสดคุณนะ มาเด้อมาซื้อปลาสดสดแม่ค้าใจดี <laughs> แม่ค้าใจดีโน้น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  รีวิวปลาให้หน่อยดิ <laughs> น่ะสดอีหลีน่ะน่ะสดสด
เอาอะไรนะพี่จอย
นั่นแหละพี่จอยมองมองเดือกเดือกก่อน
เลือกก่อนเลยค่ะสองร้าน
มองมองเดือกเดือก
ร้านไหนคะว่าอะไรวันนี้
ว่างวันนี้ค่ะ
แค่ย่ำนี้ หาเลยพี่จอยหาอะไร ถามได้นะคะเจ๊จอย
กำลังมองอยู่
ลองเลยพี่มอง
ของสดของสด ซื้ออะไรมาให้ยายว่าห้องแหง
เอาเลยจ้า
นี่ตลาดก็คล้ายๆกันพี่น้อง แต่หาของที่จะซื้อไปให้ยายมันก็จะสิซื้ออันใด ปลาเค็มแล้วก็ว่าบ่เอา
อ๋อตรงแค่กับอันนี้
พวกปลาว่าผักไป ป้าอ้วน
อะไรจ๊ะ
เนี่ยว่าดีแล้วของฝากให้แม่แต่ไม่รู้จะซื้ออะไร อ๋อนี่ปลาส้มที่ว่า ร้อยๆนั่นนะป้าอ้วน
ฮะ
ปลาส้มที่ร้อยๆนี่นะ
อันในปลาส้มไม่ได้ร้อยน้องไปตัวเดียวร้อยน้องจอย
เราซื้อกุ้งซื้อลูกดี
ไม่หมดนะ ไม่หมด
ที่ซื้อของติดไม้ติดมือฝากให้แม่นี่ซื้อไว้ดี ควรขายผืนนี่ป้าอ้วน
ที่50 บาทเนาะ
นี่ถุงลอยเหรอ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นถุงแหละเนาะ
ต้องที่จ้ะ
ว่าซื้อที่นี้ซื้อเทียมนี้แล้วพ่อ เนี่ยซื้อกระเพาะปลาฝากยาย อ้วนใจดี น้องจะซื้อฝากยายฝากแม่
เอ็นไม่เอาไปตรงนี้ไปตรงนี้ไป
นึกแกอยู่เทียมนั่นแหละ
ทำเลย
เออแสดงแกทำแกกินไม่เม็ดนั้น
ที่เดียวนะ
โอ้ แกหยิบไปตั้งให้เสียหลับป้าอ้วน มาสวยป้าอ้วนซื้อของฝากยาย อ่ะเท่าไรละร้อยนึงเนาะเออ ปลาส้มไข่เอา เออไม่เอาอันนั้น
กินไม่เป็นเหรอ
เอาไว้วันหลังดูแกทำกินอยู่ไงตอนนี้ไม่ค่อยมีอัน นั่นแหละตลาดกับประมาณนี้พี่น้องเงียบเงียบยังวะ แม่ค้าร้านนี้ก็ใจดี ไปพี่น้องพายางกลับเด้ เอาแค่นี้ละ แต่กระเพาะปลาไปฝากยายแล้วพี่ละ โควิดผลของการโควิด อ้าวกลับเลยเด้อ ของข่อยอยู่ไส
อยู่นี่อยู่นี่
ร้านนี้เป็นคนบริการลูกค้าดีดี
จ้ะขอบคุณค่ะ
อ้าวโอเคไปแล้ว
ไปแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแต่อันกระเพาะปลาไปฝากยาย พอดีจะซื้อยาฝากแกแล้วมันเบา เอาอะไรสักอย่างให้มันดูตึงๆไว้ก่อน มันจะได้รับน้ำหนักถ่วง <laughs> เนี่ยตลาดคล้ายๆบ้านเฮาแหละพี่น้อง ตลาดก็ได้ เงียบ
คนมาเล่นเดือนที่ด้วย
ที่แต่คนขายคนซื้ออยู่ไสละบัด
มาเลย นั่นมาเจออะไร
นั่นแหละยังแต่คนขายคนซื้อที่ไหนวะ
เงียบ
เหมือนกันเพ่บอกแล้วว่าทั่วโลกเลย อันนี้ น่ากินจังคนขายอยู่ไหนวะ คนขายอยู่ไหนแล้วนี่มาอันนี้ ค่ะ ไปแล้วนะคะ รีวิวตลาดให้เพื่อนที่ไกลๆแล่มั่งว่าบ้านมึงพันผือบ้านกูก็เงียบมึงเห็นไหม
เออว่าทีนี้มันเพื่อนก็เงียบไปนี่ก็
<laughs> เห็นไหมเงียบไหมพี่
นั่นแหละ เงียบแต่นี่ก็เงียบ
พี่เล้งบอกก็จะอิดเดียวบ้านพี่ก็เงียบ
การ
เงียบ
เงียบใช่ไหม
การเตนี้ถ้ามาเลยไม่เปิดก็เงียบอย่างแรกเพราะอันนี้ต้องอาศัยคนมาเลย
เห็นไหมพี่เขา พี่เขาอันคืออยู่นี่เป็นเจ้าแถบอยู่เจ้าทิ้นมาในตลาดแล้ว30 ปีแล้วพวกพี่เขาพี่ก็ยังยอมรับว่าเงียบ
เงียบจริงนะไม่ถึง
<laughs> เพื่อนว่าบ้านมึงแล่ให้กูแล่มึงดังเงียบไหมเงียบเนี่ยมาเงียบ
ตรง ตัวเราไปตัวเลยไม่ได้หรอก
เงียบอะไม่มีคน
ลงนี่ลำบาก
ไม่
กัน
ไม่มีคนเดิน
ต้องแล่ที่
ลง
ผ่านคนนี้นะ
อื่นหรอกนั่น เขาว่าเขายีตายอย่าแคบตายแล้วบ้านกูก็ยัง
โล โลกระบาดไปนี่ลำบาก
ใช่ไหม
ไม่ใช่โปรเกี่ยวรัฐบาลต้องมัน
ใช่ใช่
เศรษฐกิจ
ถึงเพื่อนว่า บ้านมึงปัดปือบ้านกูยีตายกันเม็ดละเหมือนกัน
นี่อยู่ไหนมันนี่อยู่อันนี้อยู่ไหน
น้องเหรอ
นั่นแหละ
อยู่หาดใหญ่แต่ว่าน้องเพิ่งลบมาแต่ อีสานนี่
อ๋อ
รีวิวไอ้คนอีสานเลย <laughs> ว่าที่นี่ก็ไม่เพกันหรอก
แค่ไปช่างก็เขาเงียบนะ
เฮ้ย
แต่ว่าพอปานูเล่ไม่พอปานูเล่ท่าทางก็คลึกๆนะบ้านโน่นนะใครก็จะไปหาหัวยานู่นหานี่กันนะ
อะไรก็บอกแหละก็ว่ายีตายแหละ เขามี
เออก็ไปกันเป็นหม้อเป็นหม้อเป็นหม้อ
เขาไม่ ไปเป็นหมู่กับตัว
เขามี
ไปต่างจังหวัดโน้นต่างจังหวัดนี้มันคือกลืน
เขาเรียกว่าอะไร
ก็มีดวงอยู่โมเนียน
มีอันนั้นนะแชร์กันนะเขาเรียกว่า ช่วยกันนะแชร์ค่าแรงกันเขาไม่จ้าง
อ๋ออ๋อ
เธอช่วยฉัน
เหมือนกับไปเอา
ตาจอย
ไปทำหัวอ้อมหัวเทียมเลยนะ
เหมือนกับว่าฉันมีงานเธอมาช่วยฉันเขาว่าเรียกลงแขก
ลงเค้กลง
ลงแค่
ที่นู่นเขาจะใส่กิจกรรมลงแขก
อ่า
ถึงทีนี้มันก็แลไม่เงียบไง
อ่า
ถึงเรานี่ชายจ้าง
บ้านเรา บ้านเราจังถ้าไม่จัง
จ่ายจ้าง
ถ้ามึงไม่เบียร์ก็จบ
กะมึงไม่เบียร์กะมึงไม่จะทานนะ
เออ
เอาพี่น้องขอบคุณมากๆรีวิวให้เพื่อนดู เนี่ยเงียบขนาดนี้แหละโล่งโจ้ง <laughs> เงียบหลายๆเลย ไอ้ยางไปหอนรถแล้วพี่น้อง ไป ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งวิวตลาดของบ้านเมืองประดังเบซา ตลาด ตลาดสด ตลาดสดเพิ่นว่า ตลาดขายสด ค่ะ ในเมือง ซื้อกับข้าวบ้านเลย ไปให้สามี ขี้คร้านเฮ็ด จอด จอด จอด
อาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
เลือกตั้ง เลือกตั้ง
บุญจิตรุ่งไพศาล หรือโกพักผู้สมัครนายกเทศมนตรี
มีปลาไหม มีปลาไหม ซื้อแกง ซื้อแกง แกงเป็นถุง ถุงละ 20 บาทพี่น้อง ซื้อนี่ถุงหนึ่งค่ะ กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย แกงถุง ถุงละ 20 บาท เป็นแถวอยู่ ขนมหวาน 10 บาท
ไปเก็บไว้ไปดูมันเลยเหรอ
ของพี่ใช่ไหม ได้แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้ใช่ไหมของพี่
จ้า
เออ
ของพี่พัสดุ
จ้ะ ซื้อแกง ซื้อแกง คุณแม่จะเลี้ยวรถไปฝากของ หนึ่ง สอง สาม เลี้ยวรถพี่น้อง แล้ว ถึงแล้ว ถึงหม่องที่ฝากของแล้ว ฝากตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วเด้อ มาจากธนาคารมาเห็นนั่น เข้าโลตัส อันนี้ก็เอิ้นหยังวะพี่น้อง ฟักทอง แซ่บบ่เนาะ เข้าโลตัสซื้อของ ไก่โล ไก่ก็บ่แพง ปลาหมึก อยู่โลตัสเด้อพี่น้อง โลตัส เขาบ่ให้ถ่ายดอก แต่ว่าแอบถ่าย ซื้ออันใดดี น้องตัวนี้มีหยังให้ซื้อ ปลา จะแซ่บเลย คนก็เงียบ ในห้างโลตัส ซื้อของที่มันขาดในครัวเฮือน ปลากระป๋อง รสดีก็มีแล้ว อะไรขาดวะ อันนั้นสนใจ บิ๊กซีก็อยู่พู้น โลตัสอยู่นี่ คุณแม่พาเข้าโลตัสว่าหั่น ไปเลือกปลาหมึก เลือก ไก่สิกลับเมือบ้านล่ะพี่น้อง เงียบอยู่ ในเมืองก็ได้เฮ็ดภารกิจเบิดทุกอย่างแล้ว มื้อนี้ขออยู่บ้านพักผ่อน กลับเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ เอาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะแต่กี้แถวนี้มันคนหลาย ตอนเข้าไปก็บ่มีคนได้ในโลตัสก็ได้ คนขายของก็มายอมมาแยม สิพาเมือ มาฮอดบ้านพี่น้อง รถคันนี้พาไปหลายหม่อง ของเต็มได้มาแล้ว กับข้าว เที่ยวโลตัส เที่ยวธนาคาร เที่ยวตลาดสด ที่นี่กลับมาบ้านแหละหิวเข้าบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยคุณนะอีนุ่งตุงเผือก มาฮอดบ้านแล้วบ้านเลขที่ของคุณแม่ บ้านเลขที่51บ้านสองหลังควบคู่กัน โค้งสร้างเฮ็ดทะลุปุโปงหากันเบิดอยู่ผู้เดียวบัดนี้บ้านก็ได้ เข้าบ้านเฮ็ดกับข้าวกินก่อนพี่น้อง เอานำกัน มาจากตลาด นั่นหนึ่งเขาข้าวเหนียวดำพี่น้อง แล้วก็ข้าวเจ้าเลือน้อยนึงข้าวเย็น อันนี้ต้มยำต้มยำพี่น้องต้มยำ พี่น้อง อันตำหน่อไม้ส้มพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ ผัดเผ็ดปลาดุกที่แวะไปซื้อวังหันค่ะพี่น้องร้าน20 บาทพี่น้อง20 บาท